สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำนะครับการโปรโมท สินค้า ผ่านเครื่องมือโปรโมทตัวหนึ่งนะครับของ Lazada นะครับ ซึ่งมีการโปรโมท ผ่านคำค้นหานะครับ โดยการยิงโฆษณานะครับ แล้วก็โปรโมทผ่าน partner นะครับ หรือว่าให้ partner นำสินค้าของเราไปทำ Affiliate นะครับ ซึ่งรูปแบบทั้งสองอย่างนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยอดขาย ตกอยู่นะครับ หรือว่ามียอดวิวน้อยคนเข้าชมร้านน้อยนะครับ เครื่องมือตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมาพูดถึงตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับโปรโมทผ่าน partner นะครับ กดเข้ามาเลยครับเพื่อนๆ โปรโมทผ่าน partner คืออะไร โปรโมทผ่าน partner คือเราจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นเมื่อสินค้าเราขายได้เท่านั้นนะครับ โดยที่ partner จะนำสินค้าของเรานะครับ หรือลิงก์สินค้า ในร้านของเราไปโปรโมทผ่าน Affiliate นะครับ Affiliate โดยที่ partner ของเราหรือว่า Publisher นี่แหละครับ จะนำสินค้าและบริการของเราไปทำเว็บทำบล็อกหรือว่าทำวิดีโอลง YouTube นะครับ เพื่อให้สินค้าเราได้รับความสนใจแล้วก็ยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ คนคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเราแล้วเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเราแล้วมีคำสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านนะครับ ทาง Publisher หรือว่า Partner ของเราครับเป็นคนโปรโมทสินค้าจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ซึ่งค่าคอมมิชชั่นเราก็สามารถกำหนดได้เลยนะครับในเมนูนี้นะครับโปรโมทผ่าน partner ครับเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นหน้าโปรโมทผ่าน partner เพื่อนๆก็อ่านเงื่อนไขนะครับอ่านเงื่อนไขครบแล้วก็กดฉันยอมรับนะครับแล้วกดเริ่มใช้เลยนะครับหลังจากกดแล้วรอสักครู่นะครับ Lazada ก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้านี้นะครับนี่จะเป็นหน้ารายละเอียดนะครับของการโปรโมทผ่าน partner นะครับเนี่ยครับ partner ของ Lazada ก็มี Shopback ด้วยนะครับสังเกตไหมครับเวลาเราซื้อสินค้าผ่าน Shopback เราจะได้เงินส่วนลดจากสินค้านั้นๆคืน ห้าบาท สิบ บาทนะครับซึ่ง ห้า บาท สิบ บาทนี้ก็มาจากการที่เราเปิดฟังก์ชันนี้แหละครับฟังก์ชันผู้ขายให้เราไปให้ partner ของเรานะครับนำสินค้าไปโปรโมทซึ่งโปรโมทได้ทางเว็บ Shopback ก็จะนำเปอร์เซ็นต์ที่เจ้าของร้านจ่ายให้มาจ่ายเป็นส่วนลดให้กับลูกค้านะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นการโปรโมทผ่านการค้นหานะครับเนี่ยครับ sponsored search ครับหรือว่ายิง ad นั่นแหละครับยิง ad คล้ายๆ Facebook นั่นแหละครับจะต้องเติมเงินเข้าไปนะครับ และเราก็ต้องเลือกสินค้าที่เราต้องการโปรโมทนะครับ เลือกได้สูงสุดจำได้ว่า ห้าสิบ รายการนะครับ Lazada จะหักเงินของเราก็ต่อเมื่อมีการคลิกเข้ามาดูสินค้านะครับ หรือว่าแบบ ซี พี ซี นะครับ Cost per click นะครับเมื่อมีการคลิกแล้วถึงมีการหักเงินในบัญชีของเรานะครับ ฝั่งขวาจะเป็นการโปรโมทผ่าน Affiliate โปรแกรมนะครับ หรือว่าให้ partner ของเราหรือว่า Publisher นี่แหละครับนำลิงก์สินค้าไปโปรโมทเมื่อมีการขายได้เราต้องชำระเงินให้ partner นะครับ หลังจากเรากดเริ่มใช้งานแล้วเราก็เลื่อนลงมาดูรายละเอียดนะครับนี่ครับเราได้เปิดการใช้งานในส่วนของโปรโมทผ่าน partner แล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้นะครับโปรโมทสินค้าผ่าน Lazada นะครับหรือว่าโปรโมทสินค้าผ่านการค้นหานี่แหละครับหรือว่ายิง ad สินค้าของเรานะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าแรกของ Seller Center ครับเลือกเมนูนี้ครับเครื่องมือโปรโมทสินค้า แล้วก็เลือกตรงนี้ครับโปรโมทผ่าน Lazada กดเข้ามาได้เลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วแดชบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมของการยิงโฆษณาของเรานะครับ ตรงนี้เติมเงินนะครับ ตรงนี้สร้างแคมเปญเราจะมาสร้างแคมเปญกันนะครับ เพื่อนๆต้องการสร้างแคมเปญในการยิงโฆษณาผ่านการโปรโมทคำค้นหาก็เลือกตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกสร้างแคมเปญใหม่ครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อแคมเปญได้นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัตถุประสงค์ของแคมเปญนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ให้เลือก สอง ตัวนะครับ อันแรกจะเป็น boost ยอดเข้าชมนะครับ อันที่ สอง เป็น boost ยอดขายนะครับ เพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าของคุณนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกตัวนี้นะครับ boost ยอดขายครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งการแสดงผลนะครับ ลองอ่านดูรายละเอียดก่อนได้นะครับ ทุกตำแหน่งให้สินค้าเราโชว์ทุกตำแหน่ง หรือว่าโปรโมทผ่านการค้นหา หรือว่าโปรโมทผ่านสินค้าที่แนะนำนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกทุกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกโปรโมทแบบอัตโนมัติ งบประมาณรายวันนะครับนี่ครับทาง Lazada ก็จะให้เราโปรโมทขั้นต่ำเริ่มที่ สามสิบ บาทต่อวันนะครับ ผมก็จะใส่ สามสิบ บาทครับ วันที่เริ่มต้นวันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนา เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบ มีนา สิ้นสุดผมจะยิงสักสามวันครับ ยี่สิบสาม ก็ได้ครับหลังจากนั้นกดถัดไปครับ ตรงนี้จะเป็นการเลือกสินค้าในการโปรโมทนะครับ อันแรกจะเป็นให้ทาง Lazada เลือกสินค้าให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่าตรงนี้ตั้งค่าด้วยตัวเราเอง หรือว่าเลือกสินค้าด้วยตัวเราเองนะครับ ถ้าเลือกตั้งค่าด้วยตัวเอง ตรงนี้จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ หรือว่าปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยครับ ให้เรากดเลือกสินค้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ร้านค้าร้านนี้ผมยังไม่ได้มีสินค้านะครับ ผมแค่ตั้งค่าให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะครับ หรือว่าเลือกแบบอัตโนมัติก็ได้ครับ Lazada จะเลือกสินค้าที่มียอด วิวเยอะๆนะครับ มาโปรโมทสินค้าให้กับเรานะครับ หลังจากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ ตรงนี้เลื่อนไปทางขวานะครับให้เป็นแถบสีฟ้านะครับ โปรโมทโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นกดถัดไปครับ ถ้าโอเคแล้วเรากดยืนยันได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้บัญชีนี้ยังไม่มียอดขายนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เติมเงินนะครับ นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าการโปรโมทผ่านการค้นหาของ Lazada คร่าวๆนะครับ เพื่อนๆยังไงที่ยังไม่มียอดขายหรือว่าต้องการให้คนเข้ามาชมร้านหรือว่าสินค้าเราเยอะๆนะครับ เปิดร้านใหม่นี่ยอดวิวจะน้อยมากครับ Lazada ตอนนี้แทบไม่โปรโมทสินค้าให้เราเลยนะครับ ก็จะมี สอง ขั้นตอนนะครับในการเพิ่มยอดวิวให้กับทางร้านค้านะครับ หนึ่ง เข้าแคมเปญนะครับ สอง คือยิงยิงนะครับ ยิงโฆษณาหรือว่าโปรโมทผ่านการค้นหานี่แหละครับ ก็ทำให้เพื่อนๆมียอดขายที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ยังไงก็ ลองทำตามดูนะครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในการโปรโมทผ่านการค้นหาของ Lazada นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆยังไง อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ TONWUT ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ